รถไฟฟ้ามาแล้ว ตอนเดินทางปลอดภัย ห่างไกล COVID-19 สวัสดีครับน้องๆ สบายดีกันไหมครับ หลังจากที่ COVID-19 ระบาดเนี่ย คงคิดถึงเพื่อนๆกันแย่เลยนะครับ แต่ นอกจากน้องๆ จะต้องมาโรงเรียนด้วยวิถีชีวิตแบบใหม่ หรือ New Normal แล้วเนี่ย แล้วการโดยสารรถไฟฟ้าล่ะครับ น้องๆ สงสัยกันไหมครับว่าเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง แล้วพี่ๆรฟม.มีการดูแลน้องๆ และผู้โดยสารกันอย่างไรบ้าง ถ้าสงสัยแล้วก็พี่ทันใจและพี่ๆรฟม.จะพาไปดูกันครับ ก่อนที่เราจะไปโดยสารรถไฟฟ้ากันเนี่ย เรามาเตรียมสิ่งของต่างๆ เพื่อให้เราไปโรงเรียนได้อย่างปลอดภัยกันนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมไปโรงเรียนมีดังนี้ครับ 1. หน้ากากอนามัย 2. เจลแอลกอฮอล์ 3. ช้อนส้อมบรรจุใส่กล่องหรือถุงซิปล็อก 4. กระบอกน้ำส่วนตัว 5. Face Shield โอเคครับ ได้เวลาเดินทางไปโรงเรียนกันแล้วครับน้องๆ ไปกันเลยครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงสถานีแล้วนะครับ น้องๆสงสัยกันไหมครับว่าพี่ๆรฟม.เขาดูแลน้องๆและผู้โดยสารกันอย่างไรบ้าง พี่ทันใจจะพาไปดูการทำงานของพี่ๆรฟม.กันครับ พี่ๆรฟม.จะตรวจวัดอุณหภูมิของทุกคนก่อนเข้าปฏิบัติงาน เพื่อเตรียมบริการน้องๆและผู้โดยสารทุกคนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ พี่ๆรฟม.จะเพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดทั้งภายในสถานีและภายในขบวนรถไฟฟ้าในบริเวณจุดสัมผัสร่วมกันเช่น ลิฟต์ ประตูอัตโนมัติ ห่วง หรือราวต่างๆครับ นอกจากนี้พี่ๆรฟม.มีการเพิ่มจำนวนขบวนรถและเพิ่มความถี่ในการเดินรถให้มากขึ้น เพื่อลดความแออัดของผู้โดยสาร รวมไปถึงการเช็คการหมุนเวียนของอากาศภายในรถไฟฟ้าให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น จะได้ Social Distancing ได้อย่างสะดวกครับ และที่สำคัญ พี่ๆรฟม.ก็ได้จัดจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ให้น้องๆ ได้ทำความสะอาดเวลาจับสิ่งของต่างๆ ภายในสถานีด้วยนะครับ เอาละครับ รถไฟฟ้ามาที่สถานีแล้ว เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟฟ้าพร้อมกันเลยนะครับ ด้วยสถานการณ์แบบนี้แล้ว พี่ทันใจก็จะมาบอกน้องๆ เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวในการใช้รถไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยทั้งตัวน้องๆเองและผู้อื่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าสถานีน้องๆ จะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ใช้บริการรถไฟฟ้านะครับ จากนั้นจะมีพี่ๆ รฟม.ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
ก่อนเข้าชั้นชานชาลานะครับ
เมื่ออยู่ภายในขบวนรถไฟฟ้าต้องงดการพูดคุยในรถไฟฟ้านะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ และอย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคม หรือ social distancing กับคนอื่นๆ ภายในรถไฟฟ้าด้วยนะครับ แค่นี้น้องๆ ก็จะโดยสารรถไฟฟ้าได้อย่างปลอดภัย ห่างไกลจาก COVID-19 แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการปฏิบัติตัวต่างๆ ในรถไฟฟ้า พอที่จะทราบ แล้วก็ปฏิบัติตามได้แล้วใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้พี่ทันใจก็ขอตัวไปทำภารกิจ ปกป้องผู้โดยสารและน้องๆต่อนะครับ ขอให้น้องๆมีสุขภาพที่ดี และห่างไกลจากโรคนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย